สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าสำหรับเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตก็นำเสนอเป็นตอนที่หกแล้วนะครับและผมได้จัดทำ playlist เพื่อให้สะดวกแก่ท่านผู้ชมที่ต้องการดูย้อนหลังเอาไว้สามารถคลิกเข้าไปตามนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่พระเจ้าจุลนีได้เตรียมแผนลวงฆ่าพระเจ้าวิเทหะด้วยกลศึกนารีพิฆาตหลอกล่อให้มาแต่งงานกับลูกสาวตัวเองและมโหสถก็สร้างพระราชวังซึ่งขุดอุโมงค์เชื่อมไว้กับนครปัญจละเอาไว้มโหสถก็ถวายการต้อนรับพระเจ้าวิเทหะที่มาถึงอย่างยิ่งใหญ่อลังการเหล่าทหารที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางไกลก็นอนหลับพักผ่อนกันหมดฝ่ายพระเจ้าจุลนีได้ส่งกองทัพไปล้อมเมืองของมโหสถไว้สามชั้นกับกองทัพสิบแปดทัพของพระราชาหนึ่งร้อยหนึ่งคนรวมทั้งหมดแล้วเป็นสี่ชั้นมีคบเพลิงนับแสนสว่างไสวไปทั่วและเตรียมบุกยึดเมืองของมโหสถวันรุ่งขึ้นเมื่อมโหสถรู้ว่าพระเจ้าจุลนีล้อมเมืองเอาไว้ก็สั่งทหารสามร้อยนายลอดอุโมงค์ไปจับแม่ของพระเจ้าจุลนีพระมเหสีเจ้าชายและก็เจ้าหญิงโดยเดินผ่านอุโมงค์ข้ามไปยังฝั่งปัญจาละและตั้งกองกำลังรักษาในอุโมงค์จนกว่ามโหสถจะมาครับทหารหน่วยพิเศษของมโหสถก็จับราชองครักษ์มัดมือมัดเท้าปิดปากแล้วก็นำไปซ่อนไว้ในที่กำบังพระนางสลากเทวีก็ไม่รู้ว่ามีการบุกมาจึงให้มเหสีกับหลานๆไปนอนรวมกันที่ห้องตนเองเมื่อทหารของมโหสถเรียกประตูที่ห้องก็เคาะประตูก๊อกก๊อกนางก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าก็หลอกว่าพระราชาฆ่าพระเจ้าวิเทหะกับมโหสถไปแล้วเชิญพวกท่านไปฉลองกันเถิดเมื่อเชื้อพระวงศ์ทั้งสี่ลงบันไดมาทหารของมโหสถก็พาทั้งสี่คนลอดลงอุโมงค์พระราชชนนีไม่รู้ว่ามีอุโมงค์ลับด้วยทหารก็เลยตีเนียนว่าคนทั่วไปไม่ได้ใช้ทางลับนี้เพราะว่าเป็นทางมงคลวันนี้พระเจ้าจุลนีตรัสให้นำเสด็จทางนี้นางสลากเทวีซึ่งไม่รู้อะไรก็เลยหลงเชื่อทหารของมโหสถก็นำเสด็จนางสลากเทวีล่วงหน้าไปก่อนส่วนทหารบางส่วนก็แอบไปเปิดคลังหลวงปล้นเอาทรัพย์สินไปตามต้องการเมื่อพระราชชนนีเห็นอุโมงค์ก็ชมว่าสวยงามนักราวกับเทวสภาจึงเข้าใจว่าจัดให้เชื้อพระวงศ์ประทับจริงๆทหารหน่วยพิเศษก็พาทั้งสี่คนไปใกล้กับแม่น้ำคงคาและก็ให้ประทับห้องที่มีเครื่องราชของกษัตริย์เหล่านั้นจากนั้นก็ส่งคนส่วนหนึ่งไปรายงานมโหสถเมื่อมโหสถทราบว่าแผนการนำราชวงศ์ทั้งสี่สำเร็จแล้วจึงไปเข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหะเมื่อพระเจ้าวิเทหะตื่นมาก็ตกใจมากพอเห็นแสงคบไฟเนี่ยสว่างจ้ารอบพระนครแล้วก็กังวลว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นก็หันหน้าไปถามกับพวกเสนากะบัณฑิตซื่อบื้อทั้งสี่เคยตอบว่าอย่าทรงวิตกไปเลยคงจะเป็นกองเกียรติยศที่มาส่งพระราชธิดาแล้วก็ส่งคนมาอารักขาพระองค์แต่พระเจ้าวิเทหะก็ยังกังวลอยู่และเพิ่งจะสำเนียกได้ว่าสิ่งที่มโหสถพูดเตือนเนี่ยคงจะเป็นความจริงก็เลยไปตรัสกับมโหสถว่ามีกองทัพล้อมไว้ขณะนี้พวกเขาจะทำอะไรกันมโหสถก็เลยจะแกล้งขู่ให้กลัวประมาณว่าเห็นไหมล่ะกูบอกแล้วมึงโมแต่ติดจึงได้พูดให้ดูน่ากลัวว่ากำลังมากขนาดนี้พวกเขาก็คงจะมาจับพระองค์นั่นแหละพะยะค่ะพระเจ้าวิเทหะก็แบบปากคอแห้งกระวนกระวายพร้อมบอกว่าแล้วเราควรทำไงดีลูกพ่อ มโหสถก็เลยขู่ต่อว่าก็ข้าห้ามแล้วไงล่ะท่านไม่เชื่อเองตอนนี้ท่านตกหลุมพรางเขาซะแล้วพระองค์ช่างโง่เง่าบ้าน้ำลายคนอื่นและยังหาว่าข้าพระองค์เกิดชนบทไม่รู้อะไรแบบพวกเสนกะและทำไมพระองค์ไม่ไปถามเสนกะแทนล่ะพระเจ้าข้าพระเจ้าวิเทหะที่มีอาการตื่นกลัวบัดนี้อาการหลงหายไปแล้วและก็รู้ว่าตนทำผิดไปที่ไม่เชื่อมโหสถจึงได้ตรัสว่าโถลูกพ่ออย่าเสียสีพ่อแบบนี้เลยบอกพ่อเถอะลูกพ่อจะทำไงดีมโหสถก็อยากปราบพยศตะแก่นี่สักทีนะก็เลยขู่ให้กลัวต่อว่าบางอย่างที่ทำไปแล้วก็ยากที่จะแก้ไขได้ตอนนี้ข้าพระองค์เองก็แก้ไม่ได้เหมือนกันทำให้พระเจ้าวิเทหะคอตกรู้สึกสิ้นหวังมากจนพวกอาจารย์เสนกะต้องอ้อนวอนมโหสถว่ามีแต่ท่านเท่านั้นท่านเหนือกว่าพวกเราทั้งหมดโปรดช่วยพวกเราด้วยเถิดมโหสถก็บอกว่าข้าเองก็แก้ไม่ได้พวกท่านแก้เองเถอะเสนกะก็เลยทูลกับพระราชาว่าคงจะเหลือแต่เอาไฟเผาบ้านเผาเมืองจากนั้นพวกเราก็ฆ่าตัวตายเสียดีกว่าถูกพระเจ้าจุลนีจับไปทรมานเปล่าๆพอพระเจ้าวิเทหะได้ยินก็ฉุนและสำทับว่าเชิญมึงไปทำกับลูกเมียมึงเถอะแล้วก็ไปถามมนตรีอีกสามคนซึ่งก็ได้คำตอบเดียวกับเสนกะพระราชาก็เลยตระหนักว่าถ้ามโหสถไม่ช่วยคงต้องทำตามเสนกะซะแล้วพอมโหสถเห็นว่าพระราชาคงจะสำเนียกตัวได้แล้วจึงได้ยอมบอกแผนและพูดว่าขอพระองค์อย่าวิตกไปเลยข้าจะทำให้พวกปัญจละหนีไปเองถ้าข้าช่วยไม่ได้แล้วใครล่ะจะช่วยได้พระเจ้าวิเทหะกับเสนกะก็โล่งใจรอดแล้วกูเสนกะก็เลยทำแผนการขึ้นมโหสถก็ชี้ให้เห็นเส้นทางไปอย่างอุโมงค์ลี้ภัยแล้วก็สั่งทหารเนี่ยเปิดประตูอุโมงค์จากนั้นก็ให้พระราชากับสี่บัณฑิตตามมาซึ่งอุโมงค์นี้ทางเข้าสูงถึงสิบแปดศอกดังนั้นก็เลยไม่ต้องแก้ผ้าโพกหัวเพราะใหญ่มากมโหสถก็ให้เสนกะนำหน้าเพราะจะได้รับตีนก่อนนั่นเองครับและถ้ามีอันตรายเนี่ยตัวเองจะดูท้ายให้คนใช้ของมโหสถก็นำเชื้อพระวงศ์ของปัญจละทั้งสี่พระองค์มาเจอกับพระเจ้าวิเทหะเมื่อทั้งสี่คนเห็นพระเจ้าวิเทหะก็ตกใจเป็นอันมากจากนั้นก็ร้องไห้อื้ออึงพอรู้ว่าติดกับของมโหสถเข้าซะแล้วพระเจ้าจุลนีอยู่ใกล้แม่น้ำคงคาได้ยินเสียงร้องอื้ออึงของทั้งสี่คนแต่กลับไม่กล้าถามทหารของตนเพราะกลัวพวกทหารจะเยาะเย้ยว่าอ่อนแอแว่วหูถึงพระมเหสีมโหสถก็เชิญพระนางจันทีประทับบนแก้วแล้วก็ทูลให้แต่งงานกับพระเจ้าวิเทหะตอนนี้และในเวลานี้พระเจ้าจุลนีก็เป็นพ่อตาของพระเจ้าวิเทหะแล้วมโหสถจึงให้พระราชาของตนปฏิบัติกับสี่คนนี้ในฐานะเครือญาติและให้ดูแลนางจันทีดีๆและก็ให้ทหารส่งพระเจ้าวิเทหะหนีขึ้นเรือที่ซ่อนไว้โดยเร็วส่วนมโหสถจะไปช่วยทหารที่อยู่ในเมืองที่ติดค้างอยู่แล้วก็บอกว่าจะปล่อยให้ตายไม่ได้พระเจ้าวิเทหะก็สำนึกได้ว่ามโหสถเนี่ยช่วยพระองค์ไว้ครั้งแล้วครั้งเล่าแถมยังทำให้แต่งงานได้สมใจอีกคราวนี้ทั้งสี่บัณฑิตก็สรรเสริญมโหสถแบบที่ไม่มีอีโก้อีกต่อไปแล้วครับพระเจ้าวิเทหะขึ้นมาจากแม่น้ำจนถึงบ้านที่มโหสถสร้างเอาไว้ และก็นั่งช้างม้าตลอดทางกว่าร้อยโยชน์แล้วก็พักหมู่บ้านที่สร้างเรียงรายไว้ล่วงหน้าแล้วก็พาราชวงศ์ทั้งสี่คนไปถึงมิถิลานครอย่างปลอดภัยส่วนทางด้านของมโหสถที่จะกลับไปช่วยทหารที่ติดค้างในเมืองที่ตนสร้างจึงเข้าประตูอุโมงค์ทะลุไปอีกด้านหนึ่งปลดดาบที่เหน็บไว้ออกแล้วก็ฝังที่ทรายในอุโมงค์แล้วก็เข้าอุโมงค์ไปอย่างเมืองที่ถูกกองทัพปัญจละล้อมมาไว้มโหสถขึ้นปราสาทแล้วก็อาบน้ำกินข้าวจากนั้นก็พักผ่อนโดยที่พระเจ้าจุลนียังไม่รู้ว่าพระเจ้าวิเทหะได้ลูกไปทำเมียเรียบร้อยส่วนมเหสีเจ้าชายแล้วก็พระราชมารดาก็อยู่ที่กรุงมิถิลาเรียบร้อยแล้วพระเจ้าจุลนีก็เลยฮึกเหิม เตรียมบทขยี้เมืองให้สิ้นซากมโหสถตื่นขึ้นมาตามคำเรียกของทหารแต่งกายสวยงามดุจท้าวสักกะเมื่อพระเจ้าจุลนีเห็นก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรแต่ทหารรอบๆเนี่ยรู้สึกได้ถึงความเป็นโพธิสัตว์แต่ด้วยความแค้นบังตาพระเจ้าจุลนีก็เลยคิดจะจับมโหสถให้ได้มโหสถก็เลยยั่วว่าจะเร่งใส่ช้างมาทำไมพระองค์ทรงโยนอาวุธและปลดเกราะเสียดีกว่าเธอพระเจ้าจุลนีก็สำทับว่าไอ้นี่วอนซะแล้วมโหสถก็เลยโต้กลับว่าข้ารู้แผนการท่านหมดแล้วพระองค์ขู่ไปก็ไร้ประโยชน์พระราชาของข้าหนีไปนานแล้วท่านจะตามไปก็เหมือนกับกาบินไล่พญาหงส์เปล่าๆพระองค์เองก็ไม่ต่างจากสุนัขจิ้งจอกที่เห็นดอกทองกวาวแล้วคิดว่าชิ้นเนื้อแต่พอเข้าไปเห็นก็คอตกด้วยความผิดหวังพอได้ยินว่าเอาไปเปรียบกับหมาจิ้งจอกโง่ก็โกรธไปอีกและต้องการจะให้ทหารเนี่ยจับมโหสถมาตัดแขนตัดขาเป็นชิ้นๆและย่างไฟให้จงได้มโหสถก็ขู่ว่าเราจับเจ้าชายเจ้าหญิงพระราชมารดาและมเหสีของพระองค์ไว้แล้วถ้าท่านจะทำแบบนั้นเราก็จะทำแบบนั้นกับครอบครัวของท่านเช่นกันพระเจ้าจุลนีก็คิดไอ้หมอนี่เพ้อเจ้ออะไรวะก็เลยส่งให้ทหารไปตรวจดูและก็พบว่าสี่คนนั้นหายไปแล้วจากห้องพระสนมพระเจ้าจุลนีก็เลยตกใจมากเวรแล้วไงจะว่าไปเราเพิ่งได้ยินเสียงร้องของสี่คนนั้นที่แม่น้ำคงคาหรือว่ามันจะพูดจริงวะเมื่ออำมาตย์กลับมาก็ทูลว่าเห็นพวกราชองครักษ์และนางกำนัลถูกผูกมือผูกเท้ามัดไว้กับไม้ท้องพระคลังก็โดนขโมยของฝูงกาก็มาเกาะเต็มไปหมดพระราชาได้ยินก็ตกใจเป็นอันมากและทั้งโกรธทั้งร่ำไห้เหมือนงูพิษที่ถูกตีด้วยท่อนไม้มโหสถเกรงว่าพระเจ้าจุลนีจะทำอะไรไม่คิดเหมือนคนที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วจึงรีบพรรณนาความงามของพระนางนันทาเทวีผู้เป็นมเหสีเพื่อทำให้พระเจ้าจุลนีเนี่ยคิดถึงเมีย แล้วบอกว่าเมื่อข้าพระองค์กลับสู่มิถิลาแล้วพระมเหสีเจ้าชายและพระราชมารดาของพระองค์จะกลับมาอย่างปลอดภัยวางใจเถิดพระเจ้าจุลนีก็บอกว่าเจ้ามโหสถโดนล้อมขนาดนี้ยังลักพาลูกเมียเราไปได้นี่มันมายาอะไรกันหนอมโหสถก็ตอบว่าคนเป็นบัณฑิตต้องรู้จักวางยุทธศาสตร์เอาไว้เมื่อภัยมาถึงตัวย่อมช่วยเหลือตนเองและคนอื่นได้เราได้ขุดอุโมงค์เอาไว้ให้พระเจ้าวิเทหะกลับมิถิลาได้สำเร็จพระเจ้าจุลนีรู้ว่าตนแพ้หมดรูปก็เลยใจเย็นลงก็เลยอยากดูอุโมงค์ที่ขุดขึ้น มโหสถก็ลงมาถวายบังคม และก็พาพระเจ้าจุลนีกับราชาหนึ่งร้อยหนึ่งไปดูอุโมงค์ที่สวยราวกับเทวสภาครับ พระเจ้าจุลนีก็ชมมโหสถว่าบัณฑิตแบบเจ้าใครได้ตัวไปก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ชาววิเทหะช่างโชคดียิ่งนัก มโหสถก็พาราชาไปดูห้องบรรทมทั้งหนึ่งร้อยหนึ่งห้อง ไปดูกลไกประตู จากนั้นเมื่อไปถึงห้องหนึ่ง ก็เหยียบเครื่องสลักยนต์ปิดอุโมงค์ไม่ให้ทหารทั้งหมดออกมา แล้วโคมไฟก็ดับทั้งหมด ทหารกับพระราชาหนึ่งร้อยหนึ่งคนก็ตกใจเป็นอันมาก มโหสถก็หยิบดาบที่ซ่อนไว้ในทรายเมื่อวานนี้มา แล้วก็กระโดดท่าโจโจ้สูงถึงสิบแปดศอก ขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ลงมาที่พื้น พร้อมกับเงื้อดาบไว้เหมือนจะฟัน และก็ทูลว่า ไม่ใช่ แล้วก็บอกว่าราชสมบัติทั่วชมพูทวีปนี้เป็นของใคร พระเจ้าจุลนีเห็นดาบก็ตกใจและพูดว่าเป็นของเธอ ซึ่งเหตุการณ์นี้เรามักจะพบตามผนังวัดทั่วไปครับ มโหสถก็เลยบอกว่าขอพระองค์อย่าตกใจไป ข้าไม่ได้คิดจะปลงพระชนจริงๆหรอก แค่อยากจะแสดงปัญญาให้ดูแค่นั้น ก็ประมาณว่าล้อเล่นนะ จากนั้นก็ยื่นดาบให้พร้อมกับพูดว่า ถ้าพระองค์จะฆ่าข้าพระองค์แล้วก็ใช้ดาบเล่มนี้ได้เลยพระเจ้าจุลนีก็ทึ่งมโหสถใจคอกว้างขวางยิ่งนัก จึงประคองมโหสถขึ้นมาแล้วบอกว่าเราอภัยให้เธอแล้วจริงๆ เจ้าอย่าได้คิดอะไรมากไปเลย ดีนะครับ พระเจ้าจุลนีไม่ใช่ฟรีเซอร์ ไม่งั้นคงฟันมโหสถไปแล้ว จากนั้นก็ถามต่อว่าเธอมีปัญญาขนาดนี้ทำไมไม่ครองราชย์ซะเลย มโหสถจึงตอบว่าถ้าข้าทำแบบนั้นจะไม่มีนักปราชญ์คนไหนสรรเสริญอำนาจที่ได้มาจากการฆ่าล้างผู้อื่น จากนั้นพระเจ้าจุลนีก็ขอให้มโหสถเปิดประตูเปิดไฟสักที พวกเขาบัดนี้กลัวกันหมดแล้ว มโหสถก็เลยทำตาม ทหารและพระราชาหนึ่งร้อยหนึ่งก็ออกมาจากอุโมงค์มหามโหสถและบอกว่าข้าพเจ้ารอดเพราะท่าน ถ้าท่านไม่เปิดอุโมงค์พวกเราคงจะตายกันหมดแล้ว มโหสถก็เลยทูลว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ข้าเคยช่วยพวกท่านไว้จากสุราพิษในงานเลี้ยงคราวก่อน และนั่นคือแผนการของเกวัตตะและพระเจ้าจุลนีที่วางแผนวางยาพิษในสุราเพื่อจะสังหารพวกท่านทั้งหมด ข้าจึงส่งคนไปทุบไหสุราในงานเลี้ยงนั้น พวกท่านจำได้หรือไม่ พระราชาทั้งหมดก็เสียววาบ แล้วก็มองมาทางพระเจ้าจุลนีและถามว่าจริงเหรอท่าน ทำให้พระเจ้าจุลนียอมรับสารภาพแบบโคนันว่าเราเชื่อคำของอาจารย์เกวตะสังหารพวกท่าน ข้าขอโทษด้วย ข้าผิดไปแล้ว พระราชาเหล่านั้นก็เลยบูชามโหสถแบบพระโพธิสัตว์ด้วยการถวายอาภรณ์ให้ พระเจ้าจุลนีก็เลยขอขมาว่าเพราะข้าเชื่อคนชั่ว ข้าพเจ้าผิดเอง พระราชาทั้งหมดก็เลยขอโทษแก่กันและกันครับ เมื่อพระเจ้าจุลนีกลับไปถึงพระนครปัญจาละ ก็ฉลองแล้วก็ต้อนรับมโหสถอย่างยิ่งใหญ่อลังการ และทาบทามให้มโหสถมารับราชการในเมืองของตน แต่มโหสถปฏิเสธและบอกว่าตราบที่พระเจ้าวิเทหะยังมีชีวิตอยู่ จะไม่เป็นข้าราชการของใคร เพราะไม่ต้องการเป็นบ่าวสองนาย อกตัญญูต่อคนที่ชุบเลี้ยง พระเจ้าจุลนีก็เลยให้มโหสถมารับใช้เมื่อไหร่ที่พระเจ้าวิเทหะสวรรคตแล้ว มโหสถก็เลยตอบตกลง พระเจ้าจุลนีก็สักการะมโหสถตลอดสัปดาห์ เมื่อมโหสถกลับบ้านเกิด ก็ได้รับทอง หนึ่งพัน ลิ่ม บ้าน แปดสิบ ตำบลในแคว้นกาสี ทาสอีกสี่ร้อยคนและฮาเร็มสาวๆอีกร้อยคนให้กับมโหสถพร้อมกับอวยพรให้คณะของมโหสถเดินทางโดยสวัสดิภาพก่อนจากการมโหสถก็เลยกล่าวว่าขอให้พระองค์ไม่ต้องกังวลไปเมื่อกลับไปถึงแล้วข้าจะบอกให้พระราชาของข้าแต่งตั้งนางนันทาเทวีในฐานะพระพันปีและแต่งตั้งเจ้าชายเป็นหลานส่วนเจ้าหญิงเป็นมเหสีของพระเจ้าวิเทหะกลับไปข้าจะส่งพระราชชนนีพระนางนันทาเทวีและเจ้าชายกลับมาให้เร็วที่สุดพระเจ้าจุลนีก็ได้ฝากข้าราชบริพารโคกระบือเครื่องประดับเงินทองช้างม้าไปให้กับพระธิดาที่เมืองมิถิลานั่นเองครับในที่สุดสงครามครั้งนี้ก็จบลงด้วยดีโดยที่ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อกันครับแถมยังได้พระเจ้าจุลนีเป็นมหามิตรอีกด้วย เมื่อพระเจ้าวิเทหราชเห็นกองทหารมหึมาของมโหสถก็ตกใจมากเพราะนึกว่าเป็นกองทัพของพระเจ้าจุลนีก็เลยไปถามเสนกะว่าเกิดอะไรขึ้นมโหสถเสียท่าซะแล้วหรือเสนกะจึงทูลว่ามโหสถกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วแต่พระเจ้าวิเทหะก็ยังระแวงพร้อมบอกว่ามโหสถไม่น่าจะมีทหารที่มากมายขนาดนั้นเสนกะจึงพูดว่าบัดนี้พระเจ้าจุลนีเป็นพวกไปแล้วนั่นคือกองทหารพระราชทานที่ได้มาจากพระเจ้าจุลนีมอบให้พระเจ้าวิเทหะก็ดีใจมากรีบตกแต่งเมืองต้อนรับมโหสถจากนั้นก็เข้าไปสวมกอดมโหสถดุจลูกชายพร้อมชมเชยและถามว่าเจ้ารอดมาจากเงื้อมือของพระเจ้าจุลนีได้ยังไงมโหสถจึงตอบว่าข้าพระองค์สามารถป้องกันวาทะด้วยวาทะป้องกันความคิดด้วยความคิดและปกป้องกษัตริย์ทั้งหลายจากความตายเหมือนมหาสาครกั้นชมพูทวีปเอาไว้และบัดนี้พระเจ้าจุลนีได้พระราชทานบรรณาการมากมายแก่ตนพระราชาจึงสรรเสริญมโหสถว่าเจ้าช่วยพวกเราไว้ดุจคนช่วยนกติดกรงหรือช่วยปลาที่ติดแหวงเล็บมึงอะไรเข้าไปติดเองไอ้แก่จากนั้นก็มีการจัดมหรสพฉลองตลอดสัปดาห์และพระเจ้าวิเทหะให้ทุกคนไหว้มโหสถแทนพระราชาไปแล้วครับชาวเมืองก็ต่างโห่ร้องดีใจบรรดาพ่อค้าทหารพราหมณ์ต่างนำข้าวน้ำมากมายมาถวายให้กับพระโพธิสัตว์ในฐานะวีรบุรุษสงครามจากนั้นมโหสถก็บอกกับพระเจ้าวิเทหะให้ส่งคืนพระราชชนนีพระนางนันทาเทวีและก็พระโอรสของพระเจ้าจุลนีกลับไปอย่างปัญจาละโดยเร็วพระนางนันทาเทวีก็สวมกอดลูกสาวที่บัดนี้เป็นมเหสีของพระเจ้าวิเทหะไปแล้วพร้อมกับบอกว่าแม่ลาแล้วนะลูกแล้วก็ร้องไห้ด้วยความอาลัยอาวรณ์แบบหนังแขกครับส่วนนางปัญจละจันทีผู้เป็นลูกก็ร่ำไห้และพูดว่าท่านแม่อย่าทิ้งลูกไว้คนเดียวเลยนะจากนั้นเมื่อหักห้ามใจได้แล้วทั้งสามคนก็กลับสู่ปัญจละโดยสวัสดิภาพพระเจ้าจุลนีก็ถามเชื้อพระวงศ์ทั้งสามว่าพระเจ้าวิเทหะดูแลดีหรือไม่พวกนางก็ตอบว่าวิเทหะตั้งแม่ไว้ดุจเทวดาตั้งนางนันทาเทวีไว้ในฐานะพระมารดาเพราะเป็นแม่ยายส่วนเจ้าชายปัญจาละก็เห็นเป็นน้องชายคนหนึ่งพระเจ้าจุลนีก็ดีใจเป็นอันมากส่งบรรณาการมาขอบคุณพระเจ้าวิเทหะบัดนี้ศัตรูแบบพระเจ้าจุลนีได้กลายเป็นมหามิตรกับมิถิลานครด้วยปัญญาของมโหสถบัณฑิตโดยแท้หลังจากนางจันทีสมรสกับพระเจ้าวิเทหะเมื่อเวลาผ่านไปสิบปี พระเจ้าวิเทหะก็สวรรคต มโหสถก็ให้โอรสของพระนางจันทีครองราชย์และก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไปอยู่กับพระเจ้าจุลนี เจ้าชายจึงรั้งไว้และพูดว่าท่านบัณฑิตท่านอย่าทิ้งข้าไปเลยข้าบูชาท่านเสมือนกับบิดาของข้าพเจ้า ส่วนนางจันทีก็ช่วยวิงวอนอีกเสียง เพราะว่าที่นี่ไม่มีญาติฝ่ายใดของนางเลย แต่มโหสถก็บอกว่าข้าให้สัจจะกับพระบิดาของพระองค์ไว้แล้ว คงต้องทำตามสัจจะเท่านั้น เมื่อมโหสถจากมิถิลามา ประชาชนก็ต่างร่ำไห้เสียใจและคิดถึงมโหสถกันมาก เมื่อมโหสถมาถึงพระราชวัง พระเจ้าจุลนีก็ต้อนรับ ในราชสำนักมีปริพาชิกาหรือนักบวชหญิงคนหนึ่งมีนามว่านางเพรี เข้าไปฉันอาหารในพระราชวังประจำ นักบวชหญิงคนนี้เป็นคนฉลาดมาก และนางกับมโหสถก็ไม่เคยเห็นหน้ากันและกัน ฝ่ายเจ้าหญิงนันทาเทวีไม่ค่อยจะชอบมโหสถนัก เพราะมโหสถทำให้ลูกของนางลำบากอยู่ที่มิถิลา จึงสั่งสตรีคนสนิทห้าร้อยคน ไปคอยจับผิดมโหสถ และยุยงให้ขัดใจพระเจ้าจุลนี วันหนึ่ง นางเพรีก็ฉันอาหารแล้วออกไป เมื่อเห็นมโหสถ มโหสถก็เลยไหว้นาง นางก็เลยขอลองภูมิมโหสถดู ยกมือขึ้นและแบมือเป็นเครื่องหมายภาษาใบ้ถามว่าพระเจ้าจุลนีนำมโหสถมาจากประเทศอื่น ทุกวันนี้พระองค์พระราชทานอะไรให้กับท่านหรือไม่ มโหสถรู้ความในใจก็เลยกำมือเพื่อสื่อว่าข้ามาตามสัญญาของพระราชา แต่พระราชายังไม่พระราชทานอะไรเพิ่มจากครั้งก่อนก็เลยกำมือไว้ จากนั้นนางเพรียกมือขึ้นลูบหัวเพื่อจะถามว่าทำไมไม่บวชเหมือนอาตมาไปเลย มโหสถก็ลูบท้องและบอกว่ายังมีลูกเมียที่ต้องดูแล ดังนั้นข้าจึงบวชไม่ได้ เมื่อนางเพรีลามโหสถก็ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าจุลนี เหตุการณ์นี้พวกนางในที่เป็นคนของนางนันทาเทวี ก็ทำตัวแบบแดจังเกิมครับ เอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับพระราชาว่าเห็นมโหสถกับนางเพรีทำภาษาใบ้ลับๆล่อๆแบบหนังเกาหลี สงสัยจะอยากชิงพระราชบัลลังก์แน่ๆ พระเจ้าจุลนีไม่เชื่อ จึงขอไปถามนางเพรีด้วยตัวเอง พระราชาก็เลยถามว่ามโหสถเป็นบัณฑิตหรือเปล่า นางเพรีจึง confirm ว่า มหาบพิตรทั่วหล้านี้ไม่มีใครเป็นบัณฑิตเลเวลเก้าสิบเก้าเท้ามีแสงเท่ามโหสถอีกแล้ว อันหลังนี้ผมเติมเองนะครับ พระเจ้าจุลนีก็ให้มโหสถมาเข้าเฝ้า และก็ถามว่าได้เจอนางเพรีหรือยัง มโหสถก็เล่าเรื่องเดียวกับที่นางเพรีพูด พระราชาก็เลยให้มโหสถเป็นเสนาบดี เป็นเสมือนนายกบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมด ซึ่งยศจะคล้ายๆกับขงเบ้งที่ใหญ่รองมาจากพระมหากษัตริย์ในปัญจลนครเลยทีเดียวครับ แต่มโหสถก็ยังไม่ประมาท เพราะพระราชาเนี่ยก็เหมือนกับพระอาทิตย์แม้จะให้ยศมากมาย แต่เมื่อจะประหารหรือว่าเนรเทศ ก็สามารถทำได้ในคราวเดียว จะให้พ้นมลทินก็ทำได้ในคราวเดียว จึงอยากรู้ใจจริงของพระเจ้าจุลนีว่าคิดยังไงกับตนกันแน่ จึงไปพบกับพระนางเพรี ถือดอกไม้ธูปเทียนไปบูชานางพร้อมกับขอความช่วยเหลือขอให้นางเพรีเนี่ยไปถามว่าพระเจ้าแผ่นดินโปรดปรานตนจริงหรือไม่นางเพรีจึงไปหาพระเจ้าจุลนีและต้องการจะคุยเป็นความลับเท่านั้นพระราชาก็เลยให้บริวารออกไปนางเพรีจึงถามว่ามหาบพิตรถ้ามีผีเสื้อน้ำตัวหนึ่งอยากได้มนุษย์มาเป็นเครื่องเซ่นสังเวยโดยจับเรือที่แล่นกลางทะเลอยู่ในเรือนั้นมีพระมารดาของพระองค์พระนางนันทาเทวีผู้เป็นมเหสีพระติกินะมนตรีราชกุมารผู้เป็นน้องของพระองค์ธนุเสกะกุมารผู้เป็นสหายสนิทของพระองค์เกวตพราหมณ์ราชปุโรหิตและมโหสถบัณฑิตรวมทั้งหมดหกคนพระองค์จะประทานใครให้กับผีเสื้อน้ำพระเจ้าจุลนีจึงตอบว่าจะให้แม่กับนางผีเสื้อน้ำก่อนและให้มเหสีเป็นคนที่สองตามด้วยน้องชายของตนและคนที่สี่ก็ให้สหายสนิทกับผีเสื้อน้ำและตามด้วยพราหมณ์เกวตะเป็นคนที่ห้าส่วนตัวข้าจะเป็นคนที่หกที่จะกระโดดลงปากของผีเสื้อน้ำนั้นโดยที่เราจะไม่สนใจพระราชสมบัติและข้าจะไม่ยอมยกมโหสถให้ผีเสื้อน้ำแน่นอนทำให้นางเพรีรู้แล้วว่าพระเจ้าจุลนีเคารพมโหสถยิ่งกว่าชีวิตและก็อยากรู้สาเหตุจึงได้ถามเหตุผลของทีละคนเริ่มถามคนแรกว่าทำไมท่านจึงให้พระราชมารดาที่มีคุณมากเลี้ยงดูพระองค์มาตั้งแต่เล็กและทำไมพระองค์ยังบอกว่าจะให้พระนางกับผีเสื้อน้ำเป็นคนแรกพระเจ้าจุลนีจึงตอบว่าตอนที่เป็นเด็กเนี่ยนางสลากเทวีเคยคบชู้กับพราหมณ์มีนามว่าฉัพพิและได้ลอบฆ่าพระเจ้ามหาจุลนีพ่อของพระองค์เองและให้พราหมณ์เนี่ยครองพระราชสมบัติแต่พราหมณ์ก็ยังคิดจะฆ่าพระองค์ที่ยังเล็กอยู่เพราะเห็นว่าเด็กคนนี้ฉลาดเกินไปนางสลากเทวีก็ไม่อยากให้ลูกของตนตายแต่อีกใจก็อยากเอาใจพราหมณ์ชู้จึงแอบส่งจุลนีกุมารไปนอนในห้องเครื่องแล้วก็ฝากไว้กับพ่อครัวเพื่อรักษาชีวิตของพระโอรสไว้ให้พ่อครัวนำพระโอรสหนีไปกับลูกของตัวเองจากนั้นพระนางก็วางเพลิงห้องเครื่องแล้วก็อ้างกับผัวชู้ว่าจุลนีกุมารเนี่ยอยู่ข้างในแล้วก็เอาขี้เถ้าแพะไปหลอกกับพราหมณ์ชู้ว่าเป็นของจุลนีกุมารที่นางฆ่าไปเองส่วนพ่อครัวที่นำลูกกับพระเจ้าจุลนีกุมารหนีไปยังสากลนครในเมืองมัทรัฐและไปเป็นพ่อครัวในพระราชสำนักพระราชานันทาราชสงสัยว่าทำไมหน้าตาเด็กสองคนไม่เหมือนกันพ่อครัวก็อ้างว่าคนละแม่จุลนีกุมารเนี่ยก็เป็นเพื่อนเล่นกับพระราชธิดาของพระราชาครั้งหนึ่งจุลนีได้ไปตีพระราชธิดาเนื่องจากไม่นำลูกข่างและเชือกมาเล่นด้วยกันพระราชาได้ยินเสียงร้องของลูกสาวก็เลยไปถามว่าใครตีลูกข้าแต่พระธิดาก็กลัวพ่อลงโทษเพื่อนของตนรุนแรงจึงอ้างว่าไม่มีใครตีลูกแต่พระราชาเห็นเข้าก็รู้ว่าเป็นฝีมือของจุลนีแน่นอนแต่ลูกสาวของตนกลับปกป้องจึงได้สังเกตพฤติกรรมของเด็กคนนี้ต่อไปและตอนที่แม่นมเอาของเล่นมาให้กับพระธิดาเพื่อเอาไปแจกให้เด็กๆรับใช้คนอื่นเด็กๆคนนั้นคุกเข่ารับจากพระธิดาแต่จุลนีกุมารยืนรับด้วยนิสัยของเลือดขัตติยกษัตริย์พระเจ้าจุลนีเห็นเข้าก็แปลกใจเป็นอันมากวันหนึ่งลูกข่างของพระเจ้าจุลนีไปอยู่ใต้เตียงพักผ่อนของพระราชาจุลนีก็เอาไม้เขี่ยออกมาแทนที่จะมุดเข้าไปในเตียงบรรทมพระราชาก็เห็นว่าเด็กคนนี้รู้จักกาลเทศะว่าอะไรควรไม่ควรในวังจึงไปถามพ่อครัวว่าลูกของเจ้าสองคนเป็นบุตรของใคร ถ้าไม่บอกตามจริงแล้วก็ข้าจะสังหารเจ้าเสียแล้วก็ยื่นพระแสงดาบขึ้นพ่อครัวก็ร้องขอชีวิตแล้วบอกว่าข้าขอให้เรื่องนี้เป็นความลับแล้วก็ยอมรับสารภาพกับพระราชาพระราชาก็ให้จุลนีกุมารแต่งงานกับพระราชธิดาของตนเองเมื่อพระเจ้าจุลนีเล่าจบก็บอกว่ามารดาของข้ามีคุณมากก็จริงแต่แก่แล้วก็ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวยังทำตัวเหมือนสาวร่านใส่ของประดับวิบวับไปเฮฮาปาร์ตี้กับพวกทหารเวรและยังไปหัดม้ากับพวกทหารนมๆจนเป็นที่ติฉินนินทาไม่เคยเห็นแก่หน้าข้าพเจ้านี่คือโทษที่ข้าจะส่งมารดาให้กับผีเสื้อน้ำนางเพรีก็เลยถามต่อว่าแล้วมเหสีล่ะทำไมพระองค์ถึงยังส่งให้ผีเสื้อน้ำพระเจ้าจุลนีก็เลยตอบว่าเมียข้าวันๆเอาแต่ขอของใช้เครื่องประดับที่ข้าให้กับชายาอื่นถ้าไม่ให้ก็จะร้องไห้เสียใจด้วยความอิจฉาริษยานี่คือโทษของนางที่ข้าจะส่งให้กับผีเสื้อน้ำนั้นนางเพรีก็เลยถามว่าแล้วน้องชายของท่านตีคินะราชกุมารล่ะเป็นคนที่ช่วยพระองค์กลับมาจากสากลนครแล้วก็ปราบปรามราชาทั้งหลายเป็นนักรบที่เก่งกล้าทำไมพระองค์ยังประทานให้กับผีเสื้อน้ำอีกพระเจ้าจุลนีก็ตอบว่าตั้งแต่เด็กนั้นตีคินะราชกุมารนึกว่าพราหมณ์ชู้เป็นพ่อมาโดยตลอดแต่วันหนึ่งก็ทราบความจากอำมาตย์ว่าเป็นลูกของพระเจ้ามหาจุลนีน้องชายของข้าก็เลยใช้อุบายลอบฆ่าพราหมณ์ชู้ด้วยการแกล้งทะเลาะกับทหารว่าโดนแย่งพระขรรค์ไปพอพราหมณ์ชู้มาดูดาบดังกล่าวตีคินะราชกุมารจึงได้จังหวะตัดศีรษะของพราหมณ์ชั่วฉับเดียวคอขาดตายแล้วก็เอาศพของพราหมณ์ไปทิ้งนอกพระนครจากนั้นตัวเองก็ขึ้นเป็นกษัตริย์แต่พระราชชนนีแย้งว่าพี่ของเจ้ายังอยู่ที่มัทรัฐตีคินะราชกุมารจึงพาพระเจ้าจุลนีกลับมาครองราชย์แต่นิสัยเสียของตีคินะราชกุมารนั้นชอบโอ้อวดตัวเองว่าการที่ท่านพี่สุขสบายเช่นนี้ล้วนแต่เป็นฝีมือข้าทั้งนั้นแล้วก็มีอาการพยองตัวนี่คือโทษที่ข้าจะยกน้องชายให้กับผีเสื้อกินนางเพรีก็เลยถามต่อว่าทำไมท่านถึงคิดจะยกธนุเสขราชกุมารผู้เป็นสหายรักของพระองค์ให้กับนางผีเสื้อซะล่ะพระราชาก็เลยตอบว่าธนุเสขะคนนี้มักจะตีตนเสมอเจ้ากระซิกกระซีต่อหน้าทานกำนันไม่เว้นแม้แต่ตอนออกว่าราชการชอบหัวเราะคิกคักเสียงดังไม่รู้กาลเทศะบางทีก็เข้าไปตอนที่ข้ากำลังอยู่กับมเหสีเมื่อได้รับโอกาสให้มาหาข้าได้ทุกเมื่อก็ไม่มีความเคารพยำเกรงไม่รู้กาลเทศะใดๆจึงเป็นข้อหนึ่งที่ข้าจะมอบเขาให้กับผีเสื้อน้ำนางเพรีก็เลยถามต่อว่าแล้วอาจารย์เกวัตตาเล่าเป็นคนที่ฉลาดในนิมิตศึกษาพระเวทรอบรู้ทุกเรื่องทำนายเรื่องอุบาทเรื่องมงคลได้ดีเยี่ยมทำนายพระสุบินก็เก่งรู้ฤกษ์งามยามดีฉลาดในโหราศาสตร์ทำไมท่านยังทิ้งอาจารย์ให้กับนางผีเสื้อพระราชาก็บอกว่าเกวัตตะเป็นคนชั่วช้ามีท่าทีเลิกคิ้วใส่ข้านี่คือโทษที่ข้าจะโยนให้กับผีเสื้อน้ำนางเพรีก็เลยถามว่าทำไมท่านจึงคิดจะสละชีวิตตัวเองให้กับมโหสถโดยไม่สนใจราชสมบัติเช่นนี้พระเจ้าจุลนีก็เลยประกาศเกียรติคุณของมโหสถว่าแม้มโหสถจะมาจากเมืองอื่นข้ายังไม่เห็นความชั่วช้าของมโหสถแม้แต่นิดเดียวถึงแม้ข้าจะตายก่อนมโหสถจะทำให้ลูกหลานของข้ามีความสุขมโหสถก็เหมือนกับนิวไทยครับรู้ความเจริญทุกอย่างทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นข้าจะไม่ยอมยกมโหสถให้กับนางผีเสื้อน้ำเป็นอันขาดพูดจบนางเพรีชวนพระเจ้าจุลนีออกไปจากปราสาทไปยังท้องสนามหลวง <laughs> ไม่ใช่ในไทยนะครับแล้วก็ประกาศให้ชาวเมืองเนี่ยมาประชุมเรื่องปัญหาผีเสื้อน้ำเพื่อประกาศเกียรติคุณของมโหสถว่าปัญญามีประโยชน์อย่างใหญ่หลวงเป็นสิ่งที่ละเอียดเป็นเหตุให้คนเรามีความคิดในทางที่ดีย่อมมีเพื่อประโยชน์เกื้อกูลในปัจจุบันและเพื่อความสุขในภายภาคหน้าด้วยประการฉนี้เมื่อพระพุทธเจ้าเล่าอดีตชาติปัญญาบารมีจบก็ตรัสว่าไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่ตถาคตมีปัญญาย่ำยีวาทะของผู้อื่นในอดีตการเมื่อยานยังไม่แก่กล้าตถาคตก็เคยมีปัญญาเช่นนี้เช่นกันเสนกะบัณฑิตในครั้งนั้นก็คือพระมหากัสสปะพีกไหมครับกามินทะก็คืออัมพัทธภิกษุปุกุสะก็คือโปตพาทะภิกษุปัญจละจันทกุมารก็คือพระอนุรุทธะเทวินทะก็คือโสนทันทะภิกษุพราหมณ์เกวตะก็คือเทวทัตนางสลักเทวีก็คือทุลนันทิกาภิกษุณีพราหมณ์อนุเกวัตก็คือพระโมคคัลลานะผู้เลิศทางฤทธิ์พระนางปัญจละจันทีก็คือสุนทรีภิกษุณีนางนกสาลิกาก็คือนางมัลลิกาเทวีนางอุทุมพรเทวีก็คือโคตมีภิกษุณีพระเจ้าวิเทหะผู้ซื่อบื้อก็คือพระกาลอุทายีนางเพรีปริภาชิกาก็คืออุบลวรรณาเถรีข้าฤหบดีพ่อของมโหสถก็คือพระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะแม่ของมโหสถก็คือพระนางสิริมหามายาแม่ของเจ้าชายสิทธัตถะนางอมราก็คือพระนางยโสธราพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะติกินนะกุมารก็คือพระชนะธนุเสขะก็คือราหุลลูกของพระองค์เองนกแขกเต้าสุวบัณฑิตก็คือพระอานนท์พระเจ้าจุลนีก็คือพระสารีบุตรนั่นเองครับอันนี้คือโคตรพีคนะฮะมโหสถบัณฑิตก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองครับเห็นไหมครับว่าอดีตชาติของแต่ละคนนี้พีคทั้งนั้นและทุกคนที่เคยเป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้าสุดท้ายก็มาเป็นสาวกของพระองค์กันหมดครับคือพีคทุกคนโดยเฉพาะพระเจ้าจุลนีนะครับเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตที่แสนยาวนานก็จบลงตรงนี้ชาดกเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของภูริทัตตชาดกเมื่อพระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญานาคน่าจะเป็นชาติที่หลายท่านรอคอยนะครับเรื่องราวก็สนุกไม่แพ้กันแล้วก็ยาวมากๆอย่าลืมติดตามกันนะครับถ้าผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ